ว้าวครับผม พี่น้องนี่คือแปลงหญ้าไนของเราที่ ยังเหลือพอที่จะแบ่งปันให้ได้นะครับ ช่วงนี้เหมาะสำหรับการนำไป ปลูกนะครับ อันนี้เป็นการทำท่อนพันธุ์ เอาไปปลูกเพื่อ เลี้ยงวัวเลี้ยง ควายนะครับในช่วงที่ฤดูหญ้าขาดแคลนในช่วงฤดูแล้งนะครับ สายพันธุ์หญ้าไนสวยๆของเรา ท่อนพันธุ์สวยๆก็ยังพอมี แบ่งปันให้กับเพื่อนๆอยู่นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่ บ้านทุ่งฟาร์มหรือว่าสวนลุงคำนะครับ ยังพอมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับโดยราคากันเอง ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ จะมาเหมาหน้าสวน อยากจะให้ตัดให้ เอาไปส่ง คุยกันได้นะครับว่ามาเลย ติดต่อเข้ามานะครับพี่น้องตอนนี้ยังพอมี แบ่งปันอยู่นะครับ ติดต่อลุงคำได้เลยนะครับ